วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีประชาชนและคณะบุคคล เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิโครงการจิตอาสา สภากาชาดไทย และสหกรณ์ออมทรัพย์ การประปาส่วนภูมิภาคจำกัด ทั้งนี้ทางสำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้อีกสองแห่ง คือณห้องรับรองชั้นสอง อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่ง ชั้นหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที